ต้องเท่าทันเทคโนโลยีนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาต้องสวยจริง สวยเป็นประจักษ์
ค่ะ
อย่างสาวแมท ภีรนีย์และสาวโยเกิร์ตเนี่ยนะ สวยจริง สวยจึ้งสวยอลังมากคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะผู้กำกับตอนนี้เนี่ยนี่เขาแคปมาแบบ
ค่ะ
ชัดๆ แบบเน้นๆ crop ซูมแบบเฟรมแบบเต็มตา
กล้องสมัยนี้ซูมตาแตก HD เวอร์
ถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคุณสองสาวเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองดีมากมากถึงมากที่สุด
ค่ะ
ถึงขั้นที่ประกาศเลยว่าถ่ายละครเรื่องนี้จะเป็นอะไรก็ได้ แต่คุณห้ามเป็นสิว
อุ๊ยตายแล้ว
เพราะมันเห็นแบบเต็มตาไง
อยู่ไม่ได้นะช่วงเนี้ย
แล้วผู้กำกับเข้ามาแบบใหม่แบบสับแบบเน้นคุณภาพ
ค่ะ
แมทกับโยเกิร์ตเขาก็เลยต้องสวยสู้กล้องไปเลยสิคะ sis
กล้องมันจะแบบอยู่หน้ามันจะแบบทิ่มหน้าเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือซูมมากๆพี่นุชิเขาชอบเขาอยากให้แบบเห็นแบบอารมณ์เยอะๆทุก detail แล้วนี่ก็นั่งคุยกันในกองว่าแบบเรื่องเนี้ยเป็นอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นสิว
อย่างบางวันเป็นสิวไปอย่างเงี้ยอุ้ยพี่นุชี่หลบให้หน่อยเป็นสิวไม่อย่างเงี้ยแหละเลียวดีฉันชอบอย่างเงี้ยเหมือนยิ่งพูดยิ่งยุโหดมากพี่นุชี่อ่ะโหด
เรียว ใช่
แต่พอออกมาเราก็ไม่น้อยใช่ไหมเพราะได้เห็นภาพจริง
ก็หน่อยเราทำอะไรได้
ตอนนี้ คนจับจิ้นกับมาดามเคส การดูแลกันตลอด แต่เดี๋ยวรอดูว่าจะได้คู่กับมาดามเคสหรือคู่กับไมกี้
เอ้ยชอบแย่งอ่ะ
สวยอ่ะ
คือสวยแบบต้องหน้าเนียนกริบทุกองศาคือเป็นอะไรก็ได้แต่ห้ามเป็นสิว
เออ ต้องค่ะ จากคนสวยคุณผู้ชมขา